สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพวกหนูเป็นนักศึกษาอ่าจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะของคณะบริหารธุรกิจค่ะสาขาวิชาการตลาดนะคะแล้วก็พวกหนูมาในของวิชาทักษะผู้บริหารค่ะจะมาในหัวข้อเรื่องอ่า
ความสำเร็จของของ
ความค่ะ ของผู้บริหารนะคะ
อ่าต่อไปเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจของพี่ป้างให้ประสบความสำเร็จอะค่ะพี่ป้างมีแนวทาง อะไรคะที่เป็นแนวคิดที่จะอ่าทำธุรกิจของพี่อะค่ะให้ประสบความสำเร็จให้ได้คือตอนนี้สำหรับพวกหนูก็ถือว่าพี่อ่าประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าสำหรับพี่อาจจะยังไม่ถึงจุดจุดนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าอ่าแนวทางที่พี่มาถึงได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ยัง
คืออะไรอะคะ
คือ แนวทางมันไม่มีแนวทางที่ชัดเจนนะแต่ว่ามันจะมีแนวคิดที่ว่า อันดับแรกเนี่ยเวลาจะเราจะทำอะไร เราต้อง ต้องทำเต็มที่ ต้องรู้จริง ในสิ่งที่เราทำ เราจะต้องแข่งกับคู่แข่งได้เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ย มันไม่มี ไม่มีใครหรอกที่ทำธุรกิจเล่นๆแล้วมันจะดังขึ้นมาหรือมันจะรวยขึ้นมาหรือมันจะประสบความสำเร็จไม่มีเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย เราควรจะต้องรู้จริงกับสิ่งที่เราทำการที่เราจะทำธุรกิจ ด้วยตัวของเราเอง คนเดียวมันมีขอบเขตจำกัด สิ่งที่เราจะทำให้บริษัทมันเติบโตได้นี่ก็คือเราจะต้องมี มีพนักงาน หรือมีสตาฟของเราเนี่ยที่ที่เก่ง นอกจากพนักงานแล้วเนี่ยอันที่สองคือการทำงานกับ ไม่ว่าจะเป็นกับซัพพลายเออร์หรือไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าก็ตามเนี่ยเราจะต้อง ทำงานเต็มที่และทิ้งเขาไม่ได้
ค่ะแล้วเดี๋ยวขอถามแนวคิดแล้วก็ทัศนคติของตัวพี่อะค่ะในการทำธุรกิจอะค่ะ พี่มีแนวคิดทัศนคติยังไงคะ
แนวคิดไม่มีอย่างที่บอกไปตะกี้ว่าจะจะมีอยู่อันหนึ่งที่ที่พี่ถือก็คือ มันไม่มีใครที่จะไม่ล้มอ่ะแล้วถ้าล้มเราต้องลุกให้ได้แล้วเราต้องลุกให้ได้ให้เร็ว เราต้องสู้จน จนกว่าปัญหามันจะลุล่วงอ่ะถ้าปัญหาไหนเราไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยตัวเองได้ เราก็ต้อง ขอร้องให้คนอื่นช่วยแก้ไข เพราะฉะนั้นปัญหาบางอันที่เรา เราแก้ไม่ได้เราก็ต้องทิ้งมันไว้ก่อน เรามาหาทางแก้ด้วยทางอื่นอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะต้องทิ้งมันไปเลย การทำงานเนี่ยมันจะต้องมีสองอันประกอบกัน อึดกับฉลาด อันดับแรกคือถ้าเราทำงานแล้วเรา เราไม่ทน เราทำงานจับโจทย์ เจอปัญหานี้ก็ถอยเจอปัญหาหน่อยก็ถอย เราจะไม่มีวันทำอะไรสำเร็จเลย อันดับที่สองถ้าเราไม่ฉลาดเราโง่ การแนวทางในการแก้ปัญหาในการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อที่จะแก้ปัญหา มันไม่มีทางสำเร็จอ่ะเพราะเราจะวิเคราะห์ไปคนละทางเราจะแก้ปัญหาคนละทางเพราะนั้นฉลาดอย่างเดียวก็ไปไม่รอด อึดอย่างเดียวก็ไปไม่รอด ต้องทั้งฉลาดทั้งอึดสองอันเนี่ยในการทำงาน
ค่ะแล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับพนักงานในบริษัทของพี่อะค่ะ ส่วนใหญ่นี่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
ปัญหาพนักงานที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่คือ บางครั้งเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามัน มันเกิดความไม่ยุติธรรม เหลื่อมล้ำกันอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่า มันเป็นปัญหาใหญ่ที่ว่า คนมัน บางทีมันคุยกันแล้วมัน มันไม่ค่อยลงรอยกัน คนขี้เกียจบ้างอะไรบ้างมันก็มี ปัญหา แหกตากันบ้างก็มี ก็ขี้โกงก็มีแต่พวกนี้ไล่ออกหมด
อืมค่ะแล้วหนูอยากทราบแนวทางการแก้ไขอะค่ะที่ปัญหาของพนักงานที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอะ พี่มีแนวทางการแก้ไขยังไงคะ
ถ้ามันรุนแรงมากถึงขนาดแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องต่างคนต่างทำ แล้วก็จอยกันเฉพาะในเรื่องงาน แต่เท่าที่เคยแก้มันก็มีอยู่ว่าเราพยายาม จัดทริปบ้าง จัดอะไรที่มันต้องมีความสัมพันธ์กันเล็กน้อยบ้างแล้วเราก็ดูว่า เขาสามารถที่จะ dissolve เข้าหากันทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็คงไม่ dissolve ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็จะ intersect กันได้สักสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ถือว่าเรา success ละ แต่ถ้าเป็นปัญหาพนักงานเรื่องอู้ อย่างเรื่องเซลล์อู้เนี่ย อู้ไม่ได้แปลว่าพูดนะอู้คือไม่ทำงาน อันนี้ต้อง เราก็เคยเป็นเซลล์มาก่อนเพราะนั้น มันจะอู้มากกว่าเราก็ให้มันรู้ไปว่าตอนพี่เป็นเซลล์พี่ก็อู้ชิบหาย ถ้าเราไปคุมเรื่องเวลา การทำงานของเซลล์ มันก็จะทำงานยืดไปให้เต็มเวลาประสิทธิภาพงานไม่มี เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องหลับตาข้างหนึ่งว่าโอเคนะ ในเวลาที่คุณทำงานคุณต้องใช้พลังสักร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่ทำงานให้สำเร็จเพื่อที่มันจะเหลือเวลาส่วนหนึ่งไปนั่งกินกาแฟ ต้องปล่อย แต่เราจะ control ที่ ผลงาน เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณควรจะได้อะไร จากการที่คุณทำงานในหนึ่งเดือนคุณควรจะได้อะไรถ้าคุณไม่ได้ตามนั้น แสดงว่าคุณทำงานไม่เต็มที่ของคุณละคุณจะต้องมีอู้ละ ทีนี้ถามว่า พูดอย่างเงี้ยพูดง่าย แต่ถ้าเราอ่านลูกน้องเราไม่ออก เราอ่านเนื้อหางานไม่ออก เราอ่านว่า สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคาดเดาอนาคตได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าลูกน้องเรามันอู้หรือไม่อู้
คำถามต่อไปนะคะ
อืม
ค่ะหลังจากการแก้ปัญหาของพนักงานในบริษัทแล้วค่ะมีผลตอบรับยังไงบ้างอะคะ
ผลตอบรับอันดับแรกคือตัวเองก็ดีใจ มันคุยกันแล้วเว้ย มันเคสนี้มีจริงๆ ไปคุยกันครั้งแรกที่เกาะเสม็ดหลังจากไม่คุยกันมาสามปีอ่ะโอ้โหวันนั้นแบบดีใจชิบหาย คุยกันละ แล้วพอเขาเริ่มคุยกันทีนี้ งานที่เราจะต้องทำตัวเป็นล่าม เขาไม่คุยกัน คนนี้ก็จะคุยกับเราเราก็ต้องไปคุยกับคนนี้คนนี้ก็จะคุยกับเราเราก็ต้องไปคุยกับคนนี้เขาจะเริ่มคุยกันเอง เมื่อเขาเริ่มคุยกันเอง งานมันจะเริ่ม smooth ขึ้น แล้วงานตัวเราเองก็จะเบาลงแทนที่เราจะเป็นล่ามเราก็ไปทำงานอย่างอื่น
อืม ค่ะพี่ป้านคะเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องซัพพลายเออร์หรือปัญหาต่างๆที่พี่ป้านผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะคะแม้กระทั่งเรื่องลูกน้องเรื่องเล็กๆน้อยๆในบริษัทก็ตามเนี่ยมันประสบความสำเร็จทั้งหมดแล้วนะคะหมายถึงว่าเป็นเป็นไปตามที่คาดหวังในพอสมควรแล้วก็ในอนาคตเนี่ยพี่ป้านมีเป้าหมายหรือคิดไหมคะว่าเอ๊ะจะทำอะไรให้มันแบบ แน่นอนและเจ๋งกว่านี้ค่ะมีเป้าหมายในอนาคตอีกไหมคะ
คือ เป้าหมายเป็น step step แรกที่ที่บอกเนาะว่า ต้องการมีที่ทำงานสักที่หนึ่ง พอมีกินไปชั่วชีวิตไม่ต้องไปสู้รบตบมือใคร มีตังค์ใช้เดือนละสักแสนก็เอาละ ก็พอกินอยู่ ทีนี้พอมันโตขึ้นเนี่ย ในเมืองไทย เราก็ cover ในบางส่วนละ ทีนี้ต่อไปเป้าหมายที่จะที่จะทำก็คือ นอกจากตลาดในเมืองไทยอ่ะเราสามารถที่จะ ไปแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้ไหม ไอเดียนี้ก็เริ่มทำมาประมาณเจ็ดปีแล้วตั้งแต่เริ่มไปทำที่ลาวที่ลาวที่พม่าตอนนั้นก็ตะเวนอยู่เวียดนามตะเวนอยู่หลายประเทศก็ค่อยๆเริ่มไปทีละประเทศเราก็ต้องการที่ว่าในทุกประเทศเอาแค่ในละแวกนี้ก่อนอย่าไม่คิดไกล ที่เราสามารถที่จะบินไปถึงสามารถที่จะ control ได้ ในละแวกนี้เราจะต้องมี สาขาหรือไม่ก็จะต้องมี partner ที่เราสามารถที่จะส่ง ออกได้ ทีนี้มันก็มีอยู่อันนึงแต่อันนี้คิดเองไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดคืออย่างที่มันมีเรื่อง เอ อี ซี อะเนาะที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันมีคนอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันกลัวว่า เมื่อเราเปิด เอ อี ซี แล้วเนี่ย ต่างประเทศเขาจะเข้ามา แล้วเราจะรักษาฐานตลาดของเราได้ไหม แต่อยากจะถามว่าอยากให้น้องคิดด้วยว่า เฮ้ย เราไม่คิดตรงข้ามเหรอ แทนที่เราจะนั่งอยู่แต่ในประเทศไทยเรา แล้วเราก็ระวัง เฮ้ย อย่ามาเจาะไข่กูนะ ทำไมเราไม่คิด เฮ้ย เอ อี ซี กูก็ไปได้ ทำไมไม่ไปล่ะ
พี่ป้านคะแล้วสุดท้ายเนี้ยถ้ากับกับแนวคิดของพี่ป้านนะพี่ป้านมีอะไรที่จะเออเป็นแนวทางหรือว่าให้กำลังใจกับนักศึกษาที่กำลังจะจบหรือเปล่าคะ ที่กำลังอยากจะเป็นนักนักธุรกิจในตัวของเราเองอะค่ะมีแนวทางหรือว่ากำลังใจยังไงให้ให้กับนักศึกษาไหมคะ
กำลังใจไม่มีนะ แต่ว่าอยากจะ อย่างที่พี่บอกตะกี้ว่า อันดับแรกอ่ะ ถ้าน้องจะ ทำกิจการของน้องเองเนาะ อันดับแรกคือต้องติดดิน อย่าติดหรู น้องติดหรูน้องน้องจะเจ๊งตั้งแต่วันแรกที่น้องคิด แล้วก็ต้องทำงานหนัก ต้องอึด ต้องฉลาด แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือน้องจะต้องเตรียมพร้อมที่จะทำงานวันละยี่สิบสี่ชั่วโมง อาทิตย์ละเจ็ดวันให้ได้ ถ้าน้องทำอย่างนี้ได้ พี่ไม่การันตีว่าน้องจะรวยอ่ะ แต่การันตีได้ว่าไม่จนแน่นอน แล้วน้องจะมีกินไปทั่วชีวิตอ่ะ
ค่ะพวกเราก็ เป็นตัวแทนของนักศึกษาค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ป้านที่ให้ความรู้กับพวกเราวันนี้แล้วก็ทั้งกำลังใจทั้งแนวทางแล้วก็แนวคิดใหม่ๆที่แปลกๆด้วยค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ